เราก่อนจะไป กับเมืองไทย ดอทคอม
ณจุดตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่พาคุณผู้ชมมาดูครับก็คือเป็นกะเหรี่ยงรวมมิตรด้วยเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับทางฝั่งขวามือนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับส่วนทางซ้ายมือนี้ก็เป็นหมู่บ้านมูเซอร์ดำครับเขาสามารถเดินทางสื่อสารไปมาหาสู่กันได้โดยสะพาน แขวนแห่งนี้ครับ สะพานนี้นะครับพี่คนขับเรือเล่าให้ฟังว่า ทางญี่ปุ่นครับเขาอนุเคราะห์สร้างให้นะครับเพื่อให้ชุมชนทั้งสองฝั่งเนี่ยสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ทางฝั่งขวามือนี่ก็จะมีถนนนะครับคุณผู้ชมที่ขับรถนะครับก็สามารถที่จะขับรถจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงรวมมิตรขึ้นมาประมาณยี่สิบกิโลได้สามารถจอดรถแล้วก็มาเดินเล่นที่สะพานแห่งนี้ได้ ตรงนี้ฮะ อยู่ฝั่งของกะเหรี่ยง ตรงนี้เป็น จุดสกัดยาเสพติดครับซึ่งจะมีหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐนะครับมา standby ตั้งบังเกอร์ไว้ กันไว้ แล้วเรา ไปเที่ยวต่อครับที่บ่อน้ำพุร้อนผาเสด็จครับ ไปไป ตอนนี้เราถึงท่าเทียบเรือที่จะขึ้นไปยัง บ่อน้ำร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ จะได้กินไข่ต้มไหม นี่ฮะคือภาชนะใส่ ไข่ต้มที่เราจะไป กินแบบ ได้ ธาตุอาหารหรือสารอาหารแบบพิเศษนะฮะก็คือเอาไป ลวกหรือไปต้มในบ่อน้ำร้อนครับ ตรงนี้เราจะใช้ น้ำร้อนธรรมชาติตรงนี้นะครับซึ่งมีกลิ่นกำมะถันขึ้นมานิดนึง ก็แต่ไม่แรงมาก ต้มไข่นะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีตอนนี้ก็โอเคจับเวลาละประมาณสิบนาทีก็พอ
ประมาณสิบนาทีก็พอประมาณสิบนาทีก็พอ
เดี๋ยวลงไปแช่เท้าครับระหว่างที่รอไข่ต้มสุกนะฮะ คุณผู้ชมครับที่บ่อน้ำร้อนผาเสริฐนี้นะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ แล้วก็ในน้ำนี้นะครับจะผสมแร่ธาตุมากมายครับไม่ว่าจะเป็นคาร์บอเนตคาร์บอนไดออกไซด์โซเดียมคลอไรด์ซัลเฟตฟลูออไรด์ธาตุเหล็กและก็ตะกั่วซึ่งตะกั่วมีนิดเดียวมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ไปกินไข่กัน โอ้โห ร้อน ร้อน Oh no! ไข่แตก คุณผู้ชม วันนี้ครับเดี๋ยวขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วค่ำๆครับผมจะพาไปชิลๆที่ตัวเมืองเชียงรายครับ ในวันเสาร์นะครับก็จะมีถนนคนเดินที่ยาวมากๆซึ่งคืนนี้ผมกำลังจะพาไปส่วนในวันอาทิตย์นะครับก็จะมีถนนคนม่วนครับอยู่ตรงถนนสันโค้งซึ่งตรงนั้นก็จะไม่ยาวเท่าไหร่แล้วก็จะมีสภาพแบบขายของพื้นเมืองนะครับเน้นพื้นเมืองนิดนึงก็แล้วแต่ชอบครับว่าใครสะดวกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ไปเที่ยวได้สำหรับคืนนี้เดี๋ยวสนุกแน่นอนครับ